เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าไม่ว่ายุคใดสมัยใดหนึ่งในหมุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกจะต้องมีประเทศไทยรวมอยู่ในนั้นด้วยครับณบริเวณริมถนนพระรามหนึ่งตรงข้ามกับสยามสแควร์ศูนย์การค้าที่ทันสมัยที่สุดแห่งยุค อาคารหลังคารูปทรงงอบที่โดดเด่นแปลกตาใจกลางกรุงเทพมหานครถูกกล่าวถึงมากที่สุดไม่แพ้สยามสแควร์โดยดีไซน์การออกแบบที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจน ซึ่งเพียงชั่วข้ามคืนชื่อโรงแรมสยามอินเตอร์คอนติเนนตัลก็กลายเป็นที่รู้จักทั่วโลกมานานกว่า สามสิบหก ปี พื้นที่เดิมของโรงแรมสยามอินเตอร์คอนติเนนตัลนั้นแต่เดิมเป็นสวนผลไม้ของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าซึ่งอยู่ในบริเวณวังสระปทุม ต่อมาบริษัทบางกอกอินเตอร์คอนติเนนตัลโฮเทลจำกัดได้ขอเช่าที่ดินเพื่อก่อสร้างโรงแรมโดยเป็นการร่วมทุนกับกลุ่มโรงแรมและรีสอร์ทอินเตอร์คอนติเนนตัลซึ่งในขณะนั้นเป็นธุรกิจในเครือ Pan American World Airways ในส่วนของบริษัท Pan American World Airways นั้นประกอบธุรกิจด้านการบินของสหรัฐอเมริกาและมีโรงแรมอยู่ทั่วโลก จึงจำเป็นต้องมีที่พักสำหรับนักบินและเจ้าหน้าที่ของสายการบินจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความต้องการในการสร้างโรงแรมขึ้นเพื่อรองรับบุคลากรของตน ซึ่งในครั้งนั้นบริษัทบางกอกอินเตอร์คอนติเนนตัลโฮเทลจำกัดหรือบริษัทสยามพิวัตรในปัจจุบันเป็นผู้รับผิดชอบซึ่งก็ได้มีการเปิดประมูลงานเพื่อหาผู้รับเหมาเข้ามาดำเนินการก่อสร้าง ในช่วงเวลาของการเปิดประมูลนั้นมีบริษัทก่อสร้างหลายแห่งสนใจเข้าร่วมประมูลครับรวมถึงบริษัทซีคอนซึ่งขณะนั้นกำลังดำเนินการก่อสร้างสยามสแควร์อยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งของถนน ซึ่งการเข้าร่วมประมูลในครั้งนี้บริษัทซีคอนได้ร่วมมือกับบริษัทสี่พระยาก่อสร้างให้เข้ามารับผิดชอบดูแลในการตกแต่งภายในและเฟอร์นิเจอร์ส่วนบริษัทซีคอนรับหน้าที่ก่อสร้างตัวอาคารเพราะมีความเชี่ยวชาญชำนาญมากกว่า เมื่อนำจุดแข็งทั้งสองบริษัทมารวมกันทำให้ทั้งคู่ชนะการประมูลในครั้งนี้ได้มีโอกาสก่อสร้างงานชิ้นสำคัญระดับประเทศอีกครั้ง โรงแรมสยามอินเตอร์คอนติเนนตัลได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกชาวอเมริกันชื่อโจเซฟ ซาเลโน ที่ตั้งใจออกแบบตึกโรงแรมทั้งภายในและภายนอกให้สะท้อนถึงความเป็นไทย โดยเฉพาะการออกแบบหลังคาทรงงอบที่มีแรงบันดาลใจมาจากความเป็นประเทศเกษตรกรรมของไทย
ตอนนั้นคอมมิวนิสต์เลิกซาไปแล้ว บริษัทแทมเนี่ย ก็ออกแบบ ไอ้โรงแรมสยาม นะเขาออกแบบจากอเมริกา แล้วก็เขาก็พยายามออกแบบให้เป็นไทยๆอ่ะเสร็จแล้วก็ ทางเราประมูลงานได้ ผมก็ไปเป็นคนก่อสร้างเหมือนกัน อันนี้เราไม่ได้ใช้ระบบที่ผมพัฒนาโดยตรงเราไปปรับปรุงคือเป็นโครงเหล็กทั้งหมด เพราะมันอาคารใหญ่ นะตัวโครงสร้างเป็นโครงเหล็กทั้งหมด ส่วนไอ้หลังคานี่ก็ใช้พื้นสำเร็จรูปไปปู แล้วก็ยังต้องปูด้วยไม้อัดเพื่อปูด้วยแผ่นกันซึมปูอะไรเยอะแยะ แล้วถึงมาปูกระเบื้องมุงหลังคาตัวโรงแรมนี่ด้านหลังก็เป็นห้องพัก ห้องพักก็เป็นก่อบล็อกฉาบปูนเนี่ย ประมาณสองร้อยห้อง
และเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งตัวอาคารและหลังคาทรงงอบก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นอย่างมากด้วยฝีมือการออกแบบและการก่อสร้างอันวิจิตรโดยฝีมือของคนไทย ที่น่าภาคภูมิใจไปกว่านั้นก็คือโรงแรมสยามอินเตอร์คอนติเนนตัลไม่เพียงแต่รองรับบุคลากรของแพนแอมเพื่อเป็นที่พักระหว่างเดินทางเท่านั้นแต่ยังเป็นที่พักของนักท่องเที่ยวนักเดินทางจากทั่วทุกมุมโลกและยังเป็นสถานที่จัดงานสำคัญสำคัญระดับนานาชาติที่สร้างความประทับใจไม่รู้ลืม
ตั้งแต่เริ่มเข้ามา ศึกษาเลยนะคะ ก็เรียนอยู่ที่สตรีมหาพฤฒาราม เวลาจะกลับอโศกอ่ะเราจะต้องผ่านสถานที่มากมายหลายที่ที่เราประทับใจ และโรงแรมสยามอินเตอร์คอนติเนนตัลเนี่ยเป็นหนึ่งโรงแรมที่แบบ มันโอ่อ่ามันโก้มากเลยอ่ะ ทรงเขาอ่ะเป็นแบบเหมือนหมวกอะค่ะครอบอยู่บนหญ้าเขียวๆเงี้ยเราจะเห็นอะไรที่มันเหมือนบ้านมากกว่าความเป็นโรงแรมอะค่ะปรากฏว่าการเป็นนางแบบครั้งแรกเลยอะค่ะของพี่ไข่สมชายแก้วทองอะเป็นเป็นแฟชั่น haute couture นะคะ เขาจัดที่นั่นเป็นผ้าไหมทั้งหมดเลย ได้เดินแบบที่นั่นห้อง grand ballroom ของโรงแรมใช่ไหมคะ ก็แบบโห เราได้เดินแบบโกโก้เราได้อยู่บนแคทวอล์กและ choreographer เก๋ๆมันเป็นความประทับใจที่คลาสสิกอย่างน้อย คนก็นึกถึง หมวกใบนี้ สวนตรงนี้ การบริการพื้นที่กว้างขวางอะไรอย่างเงี้ย
สามสิบหก ปีของโรงแรมสยามอินเตอร์คอนติเนนตัลนับตั้งแต่วันแรกเริ่มก่อสร้างจนถึงวันรื้อถอน ไม่เพียงแต่จะสร้างความทรงจำดีๆ ให้กับผู้คนมากมาย หากแต่ชื่อของบริษัทซีคอนภายใต้การบริหารของคุณกอบชัยซอโสธิกุล ยังกลายเป็นชื่อที่สร้างความมั่นใจ และได้รับโอกาสให้ก่อสร้างโครงการใหญ่ๆ อีกหลายแห่งที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับอุตสาหกรรมก่อสร้างของไทย ถึงความเชี่ยวชาญและศักยภาพที่ไม่เป็นสองรองใคร จวบจนปัจจุบัน